เป๊ก สัณชัย จิน จรินทร์ ต๊อด ปิติ โพสต์ภาพจอดำพร้อมทั้งสาม สร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อเหล่านักธุรกิจชื่อดังได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ภาพจอดำผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ทั้งเป๊ก สัณชัย จิน จรินทร์ และต๊อด ปิติ โดยภาพกลางดึกที่ผ่านมา หนุ่มเป๊กสามีของธัญญ่าได้โพสต์ภาพจอดำ พร้อมระบุแคปชั่นว่าเสียใจมากครับ ท่ามกลางหลายคนเข้ามาแสดงความเป็นห่วง ต่อมา จิน จรินทร์ สามีของหนิง ปณิตา ก็ออกมาโพสต์ภาพดีดำผ่านไอจี พร้อมกับระบุข้อความว่าพูดไม่ออกเสียใจมากๆครับ ตามด้วยป๊อด ปิติ สามีของนุ่น โดยภาพหัวใจสีดำ พร้อมไม่มีคำบรรยายใดๆ ท่ามกลางคนเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ และในอีกทางเดียวกันก็มีชาวเน็ตหลายคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมได้เลยค่ะ